ถ้าพวกคุณไม่เลิกนะ ไปอยู่ช่องแม่จันหอม เขาก็ปลดจากแอดมินแล้วเขาบล็อก เพราะอะไร ไปด่าพี่บัวทองไหม พี่บัวทองคือใครเขาเป็นแอดมินเก่าแก่ ช่องแม่หอม เขาทำอะไรเขาพูดถึงผม ไม่พอใจ ย่อๆใครไปตามดูคลิปเก่าๆแล้วกันที่อีกคนหนึ่งมันอยู่ต่างประเทศ อีกคนหนึ่งมันอยู่ไทยเนี่ย มันสองคนไปก่อวอร์ดหาพวก ผมรู้หลังไมค์ผมรู้หมดนะครับ รู้หมด คือผมเงียบมาเนี่ย ผมเงียบมาเป็นเดือนเนี่ย ผมไม่อยากต่อล้อต่อเถียง แล้วคุณรู้เลยว่าผมกับน้องเบลเนี่ยเขาทะเลาะกันแล้วเขาจะไม่กลับมาคืนดีกันเขารักกันอ่ะ ผมอยู่ด้วยกันกับเบลมาปีกว่าสวัสดีป้านางครับ อยู่มาเป็นปีกว่าแล้วนะ ผมมารู้ได้ไงว่าคนสองคนเขามีความรู้สึกยังไงต่อกัน นะครับ ไม่เผาผีก็ไม่เผาครับ จะเอายังไงก็เอาว่ามาครับ ว่ามาเลยเอาไอดีไหนเข้ามามาพูดก็มานะ อย่ามาพูดหลังไมค์แบบนี้ เวลาส่งของให้แม่งถูกอกถูกใจ แต่พอเวลาจะเป็นจะตาย เกลียดกัน มันส่งของมีตำหนิให้ แล้วทำไมมึงไม่พูดตอนนั้น ถ้ากูส่งของไม่ดีมึงถามไปถามพี่สุวรรณแล้วก็อีกหลายๆคนเลย เขาไม่ได้ของของชำรุด ผมรับประกันเคลมให้หมด ทุกชิ้น ผมเคลมให้หมด นะ แล้วอย่ามาพูดแบบนี้ ไม่ล่มแล้วป้านางผมเดือดผมเก็บมาเป็นหลายเดือนแล้ว2 เดือนแล้ว มันเกินไป คุณถูกปลดออกจากแอดมินช่องผมเพราะอะไรคุณแค้น มึงแค้น อีป้านรกนี่นี่ ผมไม่เคยเป็นอย่างนี้นะไม่เดือดแบบนี้ด้วยแล้วก็จะปล่อยผ่านแต่เมื่อคืน น้องเบลส่งข้อความมาให้ดูเลย นะครับพยายามดิสเครดิตผมตลอดทุกอย่าง ต้นยังรับผิดชอบใช่ถามผสมเนี่ย เอาอย่างผสมเนี่ย ผมส่งของไปให้ผสมผิด ผสมไม่ต้องส่งคืนผมนะ เดี๋ยวผมส่งอันใหม่ไปให้เลย อันเก่าผสมก็เก็บไว้บูชาเรียบร้อยผม ทุกคนหลายคนผมทำอย่างนี้ผมจะไม่รับของคืนถ้ามันของมันไม่ชำรุดเสียหายถ้าเขาไม่เอาเนี่ยรับคืนมาผมเปลี่ยนให้ใหม่ ทุกละดูเลยนะครับทุกคนแต่อันเนี้ย มันมาบอกผมว่าผมไม่ส่งของให้กับ FC ก็มีแค่พี่ไทยบ้านนอกที่ผมลืมจริงๆ ผมเลยจัดอันใหญ่ให้เลยนะ แต่ขอใหญ่ให้เลย ซึ่งตะขอที่มันเอามาให้น่ะเล็กเอ้ยที่เขา ส่งให้พี่พันธุ์เล็กๆ
นะครับ เจอลุงพันธุ์แหละ
แต่อันนี้ผมเอาอันใหญ่ให้เลย
จัดตัวใหญ่ให้พี่พันธุ์ไปเลยอ่ะพี่พันธุ์รับครับ ตะขอช้างไว้บูชานะครับเกี่ยวเงินเกี่ยวทอง
นะ และอีกหลายอย่าง มันไปประมูลของตัดหน้าคนอื่นแล้วมันไม่เอา มันไม่เอา จะส่งของให้มันไม่เอามันบอกว่าไม่เอา นะของมันคล้ายๆว่าเขาประมูลขึ้นมาในราคาที่มันสูงอ่ะมันไปตัดหน้าเขาแล้วมันบอกมันไม่เอา คิดดูพฤติกรรมอย่างเงี้ย หลายชิ้นด้วยหลายอย่างด้วยมีมูลค่าเยอะด้วย
ค่ะวันนี้
นะผมก็ไม่สนใจผมถือว่าโอเคแกอาจจะ แต่ไม่นึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไง โอ้นิสัยคนเลวเลยว่ะ พวกนี้มันอิจฉาริษยาผมเข้าใจลุงพลเลย เข้าใจลุงพลเลยนะ ว่าลุงพลโดนอะไรบ้าง ผมคนแมนแมนพี่ปนางผมคน พูดจริงผมเอาจริงนะ
แล้วใช่ไหมรับพี่นาไปด้วยไหม
ออกไปจากผมนะครับไป
ไปกี่โมง
ใส่ร้ายผมกับช่องอื่น
นั่นในคุกนะเก็บ
นะเอาช่องอื่นมาเป็นพวกแล้วมาถล่มผม อย่างนั้นอย่างนี้ไอ้ต้นมันเลวอย่างนั้นอย่างนี้
จะหมดแล้วมั้งนะ
ถามหน่อยคุณทำได้ไงครับ ถ้าคุณออกไปคุณก็ออกไปดีๆได้ไหม คุณจะมาแค้นอะไรผมนักหนา ผมก็ทำคอนเทนต์ของผม
ซักผ้า
จะเอายังไงก็ว่ามาครับ เอายังไงก็ว่ามา มึงจะเอายังไงก็ว่ามา
จังเลย เรื่องมากเลย เดี๋ยวต้มให้เขานานๆก่อน
มันหลายครั้งนะมันตลอด นะ มันตลอดตั้งแต่ช่องพิธนายแล้ว มันเก็บ ผมเก็บอารมณ์มาเยอะสุดๆแล้วนะครับ นะ ไอเร็วมันเข้ามาแล้ว ไอสารเลวมันเข้ามาแล้วดูมันพูด แล้วผมถามหน่อยว่าช่อง YouTube แต่ละช่องนี่เอาพวกมันเป็นแอดมินได้ยังไงวะ มันบอกว่าบ่อยาก มาดอกกกอกเอาบ่ได้มากบ่ต้องมาเด้อ เบาหวานความดัน ผมถามหน่อย คนพวกนี้มันไปอยู่ช่องไหนมันมีแต่ปัญหา ไปอยู่ช่องไม่หอมดูคิดดูช่องไม่หอมช่องไม่มีอะไรเลยนะไม่หอมก็ไลฟ์สดปกติแม่จันหอมอ่ะ ยังไปผิดใจกับเขาได้คิดดูดิจนแม่จันหอมร้องไห้เลยนะครับจะบอกให้นะอันนี้ขออนุญาตพาดพิงถึงแม่จันหอมนิดนึง แกโดนจริงๆ พี่อนุวัฒน์สวัสดีครับแกโดนจริงๆและก็โดนมาเยอะ แกสั่นเลยวันนั้นนะแกสั่นแกร้องไห้เลยนะ
ฮะ
แค่แม่จันหอมเข้ามาคอมเมนต์ในช่องผม
มาเข้ามา นี่มือเลิกนี่ มาเขือเขือเป็นอย่างนี้
จันหอมมึงไปคอมเมนต์ช่องบักนี่ทำไม
ตำมะถั่วเอ้ยตำมะแตง
อ๋อแม่จันหอมเขาให้กำลังใจผมอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวซื้อมา
เขาเป็น YouTube เหมือนกันน่ะเขาอยู่ด้วยกันน่ะเขารักกันน่ะเป็นแม่ลูกกันน่ะ
ตำแจ็คมาร์
แม่จันหอมเขาเข้ามาในช่องผม
เออตามมากก็แล้วแต่สองหมากสามหมากก็แล้วแต่
แกเข้ามาคอมเมนต์ปกติมันมีปัญหาอะไรครับผมถามว่ามีปัญหาอะไรครับ
เอาไปโลด เอาไปโลด
มันเกินไปนะครับมันเกินไปเอาพอสมบัติสมอย่าตามกัดผมเหมือนหมานะครับ อย่าเหมือนหมาอย่าทำตัวเหมือนหมานะ <laughs> ยังเก่า
ก็ขึ้นแต่เต้าแท้
ขึ้นในเศร้าเนี่ยของขึ้นเลย สวัสดีครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆครับ รอไปดูเลยครับไปดูป้านางเดี๋ยวผมเอาคอมเมนต์ป้านางหลังไมค์ให้ก็ได้ผมส่งไปในไลฟ์สดเอ้ยใน Messenger ให้ดูนะว่าพูดอะไรบ้างสวัสดีแม่ยูกิพี่น้ำครับ มันหยาบคายมาก มันอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ กูจะบอก คนอื่นน่ะอย่าง แม่เยาอย่างเงี้ยพี่น้ำอย่างเงี้ยทุกคนแม่ยูกิหลายคนเนี่ย เขาที่เขาเป็นแอดมินมานานเขาอยู่ด้วยกันมานานเนี่ย นะครับเขาอยู่กันแบบอะไรพี่แม่พะเยานี่ยิ่งเป็น คนที่มีพระคุณกับผมเนี่ยสุดยอดเลยจะบอกให้แต่แม่แกไม่เคยพูดไม่เคยออก หน้าไมค์เฉยๆใจเย็นพี่ต้นไม่เย็นแล้วครับเอาสักเดือดนิดนึงนะครับอย่างแม่พะเยาเนี่ยแม่เยาเนี่ย นะ
ต้มให้มันเปื่อยนิดนึง
อีกหลายๆคนนะครับที่เขาเข้าใจว่า ผมทำอะไรอยู่ไม่ใช่ว่า ไง น้องเบลว่าไงอีกต้น <laughs> นะครับก็ ที่ส่งมาให้เมื่อเช้าเนี่ย นะ โอ้ตอนที่อยู่ด้วยกันแรกๆที่ไม่ทะเลาะกัน ส่งอะไรให้ถูกใจหมด แต่พอเวลาแม่งทะเลาะกันด่ากันมึงเอากูไปเผา เอากูไปด่า เอากูไปแขวน แล้วทำไมคนสองคนเขา รักกันมึงมาเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรด้วย สุดท้ายหมาไหมฮะหมาไหมครับ ผมบอกว่าหมาไหมครับ ตามกัดเขาไปทั่วนะครับ ใครช่องยูทูบเบอร์ช่องไหนที่รับเป็นแอดมินพิจารณาตัวเองด้วยนะพี่นะ คนแบบนี้ไปอยู่ที่ไหนไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าไง
เมื่อคืนได้กินหรือเปล่าข้าวนะ
เพราะถ้าเวลาผมเข้าไปคอมเมนต์ในช่องพี่ ช่องพี่มีพวกนี้เป็นแอดมินนะ มันจะด่าออกไลฟ์สดเลย ด่าทันทีเลย สังเกตดูเมื่อคืนนะครับผมเข้าไปช่องพี่อิสระ มันก็ด่า แล้วผมจะคุยกับพี่ได้ยังไง พี่ที่เป็นแอดมินอยู่เป็นมีช่อง YouTube อยู่ ผมจะเข้าไปปฏิสัมพันธ์กับพี่ได้ยังไง
นี่กี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแอน สบายดี
สบายดีครับ
มารอบสองแล้วให้เวลา
ครับ
อย่าไปสนเลยให้เป็นทัดไอ้
เดิน
โอเคครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ผมจบแค่นี้พี่กินนอน
สวัสดีครับ